Værøy i Lofoten. Midt på dagen, og sola er bakom fjellene her.
Da, do, mi, da. Da, do, mi, da. Da, do, i.
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับดูด สวัสดีคุณน้องป้าด้วยลูก สวัสดีครับผม <laughs> เสียง
<laughs>
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตีจะพามันดุดเดินไปร้านค้านะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์นะคะ เพิ่นจะร้านค้าจะหยุด วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์
Mamma
ที่หมู่บ้านของตีเพิ่นจะมีการ กิน จัดงานเลี้ยงคริสต์มาส
Mamma, bare fem flydager, og så var 30 flydager der vi har barnehage.
จ้ะ
Fem flyer, og så ei barnehage.
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
Og så
พอที่
etter barnehagen så blir det fly, barnehage, fly, barnehage, fly,
ดูตัว โอเค
barnehage.
อืม
Søndag. Da blir det søndag. Og så fly.
อืม
Da
จ้ะ
blir det fly.
วันอาทิตย์นะคะเพิ่น
Og så etter alle dem,
<laughs> อยู่โรงเรียนเพิ่นจะมีการ
da kommer pappa hjem.
โอเคเพิ่นจะมีการแบบว่าจัดคริสต์มาสให้เด็กน้อยนะคะของขวัญคริสต์มาสเนาะค่ะวันอาทิตย์ประมาณ
Mamma.
บ่าย 3นะคะเริ่มบ่าย 3จนถึง5โมง6โมงแลงเนาะจ้ะเนาะแล้วก็หลังจากกินอาหารอยู่ไอ้
Mamma.
ตรงบันโรงเรียนแล้วเนาะจ้ะก็จะมีพากันย่างขบวนไฟนะคะแล้วก็มาจุดไฟอยู่ตรงคริสต์มาสอยู่ข้างร้านค้านะคะแล้วตีหันให้เบิ่งนะคะตอนไปถึง ร้านค้าเนาะ ปุ๊บปุ๊บ อะไรอ่ะ
Det var det
หนูล้มเหรอ ฮะดูล้มเหรอ ดูล้มเหรอ ค่ะ
La la.
ตรงข้างล่างนะคะบรรยากาศเนาะ ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ ตรงทะเลนะคะ <laughs> มันโดดแกงแม่ มาม่าจะลื่นนั่นน่ะ จ้า อุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปลูกไปเดินเร็วเดินเร็วนั่นล้มอีกแล้ว ล้มอีกแล้วลุกขึ้นเร็ว เอาเล่นอีกแล้ว <laughs> เพิ่นมืนจ้ะเพิ่นเล่นสกีเพิ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วโอ้ยอย่า <laughs> เพิ่นเล่นเองเพิ่นจ้ะ นะนะ ไม่ธรรมดาตัวน้อยๆพุ่นนะ <laughs> เอ้ย เฮ้ย ลูกกี้แล้วลูกระวัง <laughs> ระวังเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมคะ เจ็บไหม โอ้ยเก่งจังเลย ฮะเก่งจังเลย <laughs> เอามันดุดหน่อย ตอนนี้แม่นะคะก็ยังเป็นหวัดอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่ามันจำเป็นที่ต้องออกมาซื้ออาหารเนาะค่ะเขาก็จะมาเนาะ แค่หวัดธรรมดาค่ะมันเดือดไปลูกปะ ไปดูซิอุ้ยรถมาแล้วลูกมาแอบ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 ก่อนรถมามานี่มานี่หามามา มาหามามา แอบเลยรถมาแล้ว เฮ้ย เบิ่งแอบหาแอบรถเพิ่น <laughs> ไปที่ละโอ้เขาจะไปทิ้งขยะมามา ไปทิ้งขยะ ทันปะ มาลงมา
Han var for helvete.
เผื่อ ระวังระวัง โอ้ย เอาอีกแล้ว ไหนสิ มนุษย์ระวังลูกโดด มนุษย์ระวัง นะคะพรุ่งนี้นะคะเขาจะจุด ไฟตรงนั้นนะคะนอกต้นคริสต์มาสนะคะ ตรงนั้นนะคะตรงคริสต์มาสที่เขาตั้งเตรียมไว้เนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาเด็กมาตรงนี้นะคะ
Mamma, skal vi gå inn og
นี่ ตรงนี้ร้านค้านะคะ
si Happy Christmas?
เขียน Merry Christmas Merry Christmas ร้านค้า
Og så ligger den strawberry.
คุป บลูเบอรี่เหรอสตรอเบอรี่
Strawberry.
เอาอะ
Strawberry. Strawberry.
เอามิ้วก่อนลูก
Mamma, vi har mjölk
มิ้วนะคะ
Mamma, vi ska
อะไรล่ะ ที่ไหน ซันตาคลอส
Ja.
ไม่เอาปะ นะ อะไรอ่ะ ตอนนี้เหรอลูก จำเด้อ เลี้ยงจ้ะฮะ มันด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจ้ะตอนนี้โอกุดเขาอยากจะช่วยแม่นะคะ โอกุดอยากจะช่วยมาม่าทำนะคะ แป้งนะคะ อันนี้เป็นแป้ง สำหรับทำขนมเค้กนะคะ เราใส่ไป
Hva lager du?
บัฟเฟ่
Vaffel?
จ้ะ ทำดีๆลูกทำดีๆ
Oi.
กะเอานะคะแป้งอย่าให้มัน อันนี้ มาก
Det er deg nå?
เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอ จะใส่ later
Bye bye, tree.
จ้าเสร็จแล้วค่ะ
I'm turning my head
มัฟฟิ น แล้วก็ มีพวก
up and down, turning, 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 turning around
แยม นะคะ smør อุส
and over.
มาช่วยไหมลูก มาช่วยนะ
Nei.
ดูคันเหรอระวังมือระวังมือ หนาวเหรอ มาช่วย
Mø. Tante?
นายพ่อก้อย
Ja, hvem til mamma?
Mamma, kan jeg ta på her?
เดี๋ยว โซฟาเลยป้าก้อย นั่งโซฟาเลยเด็กๆเขากินอันนี้อยู่ ได้ไหมคะอู้เก่งจังเลย เอานี่ไหม smør ไหมคะ
Ah?
เอา smør ไหม
Nei.
Smør
Nei.
โอเค
Ok.
ไม่หมดนะเห็ดแต่ไปว่าไหนก็เจอแต่เห็ดของป้ายังเป็นน้ำแข็งโดโดอยู่เลย
ไหน
ฮัลโหล
Hei. Hei.
เฮ้ย
Vil du putte den?
พูดแต่ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดแต่ให้
Vil du kan?
หืม
ยาคอน
ไม่ได้คน
Putte den?
ยาพูดให้
Det er ikke godt.
เดี๋ยวเก็บกดเก็บเก็บได้เลยโอเค กินกับเขาไหมเนี่ย กินกับเด็กไหม
ไม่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 
โอเค
Det der var alltid.
Måltid.
นาย นะหนูอีท หนูอีทมัน
Noe mer.
มาทาบุตร
Ah.
เป็นว่า
Mamma kan ska äta eller?
โอเคมาแต่
Mm. Mm.
Kan du sende meg osten? Hæ? Kan du sende meg osten? Og du skal tygge på hele sida. Da må du skrape hele sida.
เด็กไปก่อนให้เด็กกินอาหารก่อน
Går jo tygge han egentlig. Jeg elsker ost. Han som har mus. Burde ikke han få seg sitt eget osteskap?
Go! Go! Gått det? กดติดตาม
กดไลค์
กด